เอะแจ้งงานไปตั้งนานแล้ว เมื่อไหร่จะได้ค่าคอมสักทีนะ วันนี้เรามีคำตอบเรื่องค่าคอม ค่าแนะนำและค่าสายงานมาบอกพี่ๆสมาชิกกันค่ะ ค่าคอมหรือส่วนลดมาตรฐาน ซึ่งจะได้จากการขายงานของสมาชิกเอง จะคืนทุกๆวันที่ 7 14 21 และ 28 ของทุกเดือนค่ะ ซึ่งงานเคสนั้นๆของพี่ๆสมาชิกจะต้องปิดจบงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าแนะนำจะได้ในกรณีที่ลูกทีมติดตัวมีการแจ้งงานของตนเอง คิดเป็น 1% ของยอดสุทธิค่ะ ซึ่งจะจ่ายทุกวันที่ 10 ของเดือนค่ะ ค่าบริหารทีมงาน หรือที่พี่ๆสมาชิกเรียกว่าค่าตำแหน่ง จะได้จากการแจ้งงานของลูกทีมที่มีระดับต่ำกว่าในสายงาน จะจ่ายทุกวันที่ 10 ของเดือนเช่นกันค่ะ ค่าแนะนำและค่าบริหารทีมงาน จะคืนเข้าบัญชีธนาคารกสิกรเท่านั้นนะคะ หากถึงรอบคืนแล้วยังไม่ได้รับเงินเข้าบัญชี กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินที่ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ แบบนี้นะคะ แนะนำให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ติดตามพวกเราได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ